Final round งานแข่ง แวนการ์ดโอเวอร์เดรส นะคะ การเจอกันระหว่างยูจีน ดราก้อนเอมไพร์ แล้วก็บรูซ ดาร์คสเตทนะคะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวคิดก่อนคิดก่อน
อืม
มันไส้ก็
เดี๋ยวรอร่างสามรอร่างสาม
อืมคิดก่อนคิดก่อน
มันก่อนหลังเดินดี
เป็นหนึ่งฮะ
ครับผม
มันที่มีคอเต่า
ฝั่งนี้เริ่มก่อน
โอเค
สำหรับแวนการ์ดฮะ
มาเลย
ส่วนเริ่มฮะ
โอ้เจอบูธ
กระบะอีกแล้วเหรอ
ทิ้งหนึ่ง
ก็บ้าดิพี่
อืม
ก็บ้าซะที่ไหนเล่า
ชาร์จหนึ่งฮะ
อ่างานนี้
เสิร์ชฟุกก่อนเสิร์ชฟุกก่อน
น้ำเพนจั่ว
เจอคุกต่อค่อยจวด
ทิ้ง เริ่มหลังจั่ว แปดพัน
แล้วการ์ดจากตาที่แล้วก็โคตรติดเลย
รับครับ
คีออแวน
สองแดมฮะ
มา
ฮิวโอเค
จวดเริ่มฮะ
มันจั่วก่อนมั้ง
อ่าแล้วแต่จะทำอะไรครับ
ทิ้งหนึ่ง
มันจั่วไม่มันจั่วก่อนไงจั่วตัวเริ่ม
เอาตัวก่อนนะ
มันมันเลือกแปะเลยไม่ได้ไงมันต้องจั่วก่อนแล้วเลือกแปะ
ได้กาดเข้าโซครับจั่วหนึ่ง
แปะแปะเลยแปะเลย ได้เลยปะ
ปุ๊บ
คีคีโอเค
อืม
เปลี่ยนได้โอเวอร์
แปดพัน
ตั้งนะ ไม่ตั้งไทเลส
พอฮะ
อ่ะเมื่อกี้แวนเลสนะ
สิบแวนครับ
อ่ะ
แต่ถือว่าแวนเลสแล้วนะ ถือว่าแวนเลสแล้วนะ
โอเวอร์เข้า
โอเค
ไม่คือเมื่อกี้ลงมาปุ๊บ
เอาข้าง
อ่ะต้องบิดแวน
ต้องบิดเลย
ยี่สิบสองทีครับ
อ่ะโอเค
บิดเลยคือบิดแวน
ไม่ไม่เป็นไรพลาดพลาด
โอเค
แบบแปด
เอาไปพันนะ
ตีเหมือนพี่ยังไม่ได้
หนึ่ง
เอาบอด
จบเลย
ผ่านครับ
โอเค
stand จั่ว อื
จำลองการเล่นโง่
ม
อันนี้ก็เกิน
ทิ้ง เมื่อไหร่ชาร์จหนึ่ง ข้อ battle phase ครับตัวนี้บวกห้าพัน หมื่นห้าตี van
สิบห้าแวน อันนี้แวนออกสิบถูกไหม
อันนี้ van ออกสิบถ้าไม่กดเทค ถ้ากดเทคก็บวกไปอีก
ถ้าไม่ อ๋อถ้าไม่กดถ้าไม่กด
ถ้ากดเทคบวกไปอีก ถ้าไม่กดถ้าไม่กด
ทำนี้อีกแล้ว
ไป
รับครับ
skill van ครับชาร์จหนึ่งอู้ชาร์จ
ปีนได้
ไม่ใช่อะไรอ่ะ
บวกห้าพันบวกห้าพันไม่ดูหรอกเมื่อกี้อะไร หมื่นห้าครับหมื่นห้า
สิบห้า
ขอหมื่นห้าครับ
หมื่นห้าได้เดียวนะ
ใช่เหรออ๋อ
เฮ้ย
ต้องขอสองหมื่นอ่ะใช่ โคตรเวน โคตร
เมื่อกี้โชว์อะไรบ้างอะ
สิบบินฮะโอเวอร์เข้าฮะ
โอเค
บอร์ดอุ้ยออเดอร์
แซนจั่วฮะ ทิ้งหนึ่ง
โซหนึ่ง อ๋อ
โซแล้วโซแล้วโซแล้วโซ
สอง
บรูซ สิบสามแวนฮะ
เจ้าหัว เจ้าหัวโขกกันซะแล้ว ไม่กันครับ
โอเวอร์ครับจวนหนึ่งครับเอ่อแวนแปดเป็นสองที่
สองคิ
นี่ปุ๊บ
เข้าเลย
เดี๋ยวนะเข้านะ
พอแล้วพี่
สองได้ไหม
เกียดเล่นคอร์ส ไม่ไม่เจอใช่ไหม
แวนสองทีเกม
ผ่านครับ
โอ้
เจออะไร
เมื่อกี่ใบครับ
ฟอร์ซัสกับพีจีฟอร์ซัสกับพีจี
สี่สามเจ็ดใบครับ สามแดม
ใบนี้ บ้า
อืม
คิดมีสกิล
ทิ้งครับ
ชาร์จเลย
เมื่อถูกไลท์จั่วหนึ่งแล้วก็
ชาร์จเลย
แบ็ค
เอาไปนี้ยัสโซ
สามหมื่น เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้ไป
ใช่มันวิ่งยี่สิบสามหมื่น
ไอ้ซอง สามหมื่นห้า
อื
คิดคู่หนึ่ง
ม
มีเยอะจังเลยพี่
skill van ครับ rest สองยิ่ง
บาเรียบอก
ไม่มีตัวก็บวกหมื่น ไปเรื่อยเฟสครับตัวนี้ลุกบวกห้าพัน สิบสาม
สิบสามห้าบาท
ช่องหนึ่งไปสองใบ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันบอกไม่เกี่ยวเกี่ยวเรื่องนี้
อันนี้ปุ๊บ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 
โอ้ กล้าตัดเอาได้
ไงดีไงดี
ยี่สิบห้าสองที่ ผ่านเลย
อืม
เริ่มจั่ว
รับครับ
ตัวนี้
ใครก็ฟุกมาเล่นแผ่นนี้กัน
ตัวนี้ยัสโซบวกอีกหนึ่งคียี่สิบสามสองคีครับ
พี่เจี๊ยทิ้ง
ลบลงมาลบห้า
จอฮะ
โอเค เช็คบอร์ด
ลบห้า
เช็คฮิลฮิลได้
สี่
ลบไปมือ
พลัง ฮิลหนึ่ง ยี่สิบห้าตีแวนครับ
ยี่แปดครับ
จบ turn
เออ
มือเท่าไหร่ฮะจวดหนึ่งเริ่มฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมือเจ็ดไป
เจ็ดใบโอเค
คาร์บาสโซบะ
ฟนรัตครับ
ครับผม
โฆษณาครับจวนหนึ่ง
คิวก่อนห้าพัน โยนให้ข้างนี้ ตัวหนึ่ง บาสเตออนเดลัสโซได
อืม
ข้างไหน
ให้ออเดน ถือว่าบวกห้าพันไปนะ ตีไปก่อน
นับให้หน่อย
อ่าสิบห้ายี่สิบ
อืมแบทเทิลนะ
ครับผม
อันนี้ฟันรัต
สิบห้ายี่สิบยี่สิบห้า
ฟันรัตปิดห้าบาท
ยี่ห้าลุงมันแรงกว่า
ขอนับขอดูโซนหน่อยนะมีอะไร
ได้ฮะ
อ๋อ
ห้า
ต้องโดน
ฮิว
ยังไงก็ฮิต
ฮิวไม่ได้
ตีตัวไหนครับ <laughs> จะชาร์จไหมจะชาร์จไหม
เช็คคีให้
เดี๋ยวดูนะฮะ
ไม่เลือกได้ดีจริง
สามหมื่นห้า
คือจั่ว สกิลแวน
อืม
เป็นตัว
ปูบอร์ดสุดเจ๋ง
ปูบอร์ดสุดเก่งของเรา
ตีข้างนี้ครับ
ตีแถวนี้เนาะ
แถวนี้ ยี่สิบห้าครับ
ห่วงไหมครับ
ไม่ห่วงครับ
คิดชาร์จหนึ่งครับ
อุ้ยมาจริง
โอเดน กับคลิปสักครู่ไอ้เข้าไปอีกใบหนึ่งอะไรก็ได้พี่เลือกเดี๋ยวผมมีไอ้นี่ต่อ วันดอก
อืมค่อยเดี๋ยวดูผมดูดีๆก่อนนะ <laughs> ดูดีๆก่อนนะ
คอสามารถคอได้ครับ
หนึ่งใบไม่เกิน
คอหนึ่งใบลงช่องว่างครับ
ของช่องว่างโอเค
เดี๋ยว
พนันละห้าบาท
คีแวนพลังข้าง คีแวนพลังข้างคีแวนพลังข้าง
โม้ปะเนี่ย
สิบแปด สิบแปดสิบสามสามเอ็ดแวนนะไม่กดเทคครับ
อะไรวะ ไอ้เหี้ยแม่ง รู้นี้นะปี
ตีครับโซบาร์ห้าฮะ
เฮ้ยอะไรวะ ยี่ติดเหรอ
ติด
ออกที่สามสามสองทีฮะ
เอาดีมี
สามสิบสาม
สามสาม
ติดเกิน
ยังไงพี่
สองคี
ใช่ครับ
มันติดเกิน
โอ้ย ผมก็
หกสิบสามครับ
แค่อยากเพิ่มมือเฉยๆแล้วทำไมมันไปถึงไกลขนาดนี้
ฟอน
อ่า
ได้ได้ดีป่ะ
อะไร
ดีใจ
ได้อะไรจะ
ไม่ได้ดีใจ
โอเค
ไม่ได้ดีใจเลย
สับแบบช็อตเฉยๆช็อตกัน
เป็นช็อตกันนั่นแหละ
ตีครับบาสหนึ่งครับ
หนักกว่าเก่าอีก
ใบหนึ่งเข้าโซครับ
ฉับเลย
หนึ่งใบขึ้นมือ
จบดีด้วย
ออกที่เอ่อ ยี่สิบแปดแวนนะ
หมายความว่าอะไร
intercept เป็นสามสามครับ
โอเคฮะ
ค่านี้คีย์เดียวเนาะ ปล่อยครับ front
ทำไมเกตแล้ว
นี้หนึ่งใบขึ้นมือ ฮิตชาร์จหนึ่งฮะ
ขอไม่ได้
ผ่านนะ
มือ
ไฟแล้วเปิด
สับยัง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 
มือตอนนี้หกใบครับ
ไล่ออเดอร์ครับ van ได้รับความสามารถ call ครับ skill มาลงเอาหนึ่งใบยัสโซจั่วหนึ่ง ยิงทิ้งครับ แล้วก็จั่วหนึ่งจากออเดอร์
อันนี้มันมีอะไร
skill ไว้ไหนกันไว้นี่นะ
เดี๋ยวจริง
skill van ครับ soul blast ห้า skill จริง เปิด top กองสี่ใบ สามสี่ ข้อ อืม อืม
อยากเห็นยูจินแชมป์นี้
เกลียดเลย
โอเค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  เบนี่ยโซ อืม มือเท่าไหร่นะครับ
จะไป report
หกใบฮะ
โอเคแค่นี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวคลองนี้กัน counter blast หนึ่งครับ โดดไปเองจาก soul ครับ
แวนการ์ด มันการ์ดคาแรคเตอร์มาแล้ว ไอ้เหี้ยเนี่ย
skill van ครับ rest สองยิงบวกหมื่น
โอเคฮะ
ตัวหนึ่ง
โจหนึ่ง อืม battle phase ครับ ตัวนี้ตี skill soul blast หนึ่งบวกไปอีกหมื่นหนึ่งครับสองหมื่น
สองหมื่น อืม
อ๋อตัวนี้มาลงมาบวกห้าพันด้วย
อันนี้เทคแวน ยี่สิบขอสิบห้า ไม่ใช่ขอสิบ
ข้างนี้ขอหมื่นหนึ่งครับ
รับครับ
Vanguard ตีตัวนี้ skill ยัด soul บวกห้าพันครับ ยี่สิบแปดคีย์เดียว
ข้อนี้ตอนตอนนี้ยืนเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้ยืน ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่ พีจีฮะ
พี จี โอเค
ไงได้ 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 กูเชียร์เลยกูเชียร์สุดใจเลย เชียร์สุดใจเลย
ต้องยอมใช่
ไม่ใช่มึง
ไม่ได้เชียร์กูออกเชียร์
ทิ้งครับ
โอเค เช็คใบที่หนึ่ง ฮิวพลังข้างฮิวได้ครับ
โอเคฮะ
ทิกเกอร์ออกคือลูกหน้า
<coughs>
สามหมื่นสี่ครับ
สามสามสี่แปดครับ
โอเคจบ turn
มือเท่าไหร่ครับ
ใบเดียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดใบครับ
เทิร์นจั่วครับ
แมนยืนหนึ่งหมื่นกับอีกหนึ่งคิ
เอาให้ได้ กูเชียร์เลยกูเชียร์สุดใจ
เชียร์เขา
ยิงเขาไปไหน
มาเชียร์เขา
คนละห้าบาทครับ
โอเค
ฟอนละห้าบาทครับ
ครับผม
แบทเทิลครับสิบห้า
ตี
สิบห้า สิบห้าสิบสามยี่สิบแปดทั้งแถวครับ
ปล่อยครับ
สอง
แย่ละ
ไม่ขอฮะ
แย่ละ แย่ละ
ปั๊มเลย
แต่ก็พบห้าใบอยู่
ไม่คอฮะ
โอเค
ได้กลายเป็นเข้าโซครับ จวนหนึ่งชั้นหนึ่งครับยี่สิบสามแวนนะ
ยี่สิบแปดครับ
โอเค ตีครับโซบาร์ห้า
พี จี ครับผม
โอเค
อ่า
สิบห้าแวนทั้งแถวครับ
ปล่อยครับ ฮิวพลังแวนฮิวไม่ได้
อืม
เข้าอยู่เข้าอยู่
ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบสามยี่สิบแปดครับ
โอเคผ่านครับผม
เมื่อกี้ได้ได้เช็คได้แล้วครับ
เช็ค อืมอันนี้
อ่า stand and จั่ว
อะไรอ่ะ
เอ่อ เอาเป็นว่า ล่าด้วยครับเขาได้บาสามทำลายทั้งสนามครับทำลายทั้งสนามครับ
ไม่เอาได้ไปเดียวเดี๋ยวพอได้เก่งได้เหี้ย สุดยอดจริงๆเวลาอยู่จีนแล้ว
skill van ครับ rest สองดีทายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรบวกหมื่นหนึ่ง
เทสเตอร์อารมณ์หนึ่ง
ไม่ได้เตะครับตัวนี้ลบบวกห้าพัน
มึงตีลูกแนวนี้
สิบห้าครับ
ขอห้าพัน
ขอห้าพัน
สิบแปดครับ
อืม
ยี่สิบ
โซบาสหนึ่ง บวกหมื่นยี่สิบครับ ขอหมื่นหนึ่งครับ ยี่สิบครับ
นับนับทิกให้หน่อยฮะ
อ๋อได้ครับ ได้ครับ
ไอ้ขอตกตกกูขอละขอละ
ตรงฮิวเหรอ
ขอฮิวส่งไปติด
โอ้ฮิวสอง โอเวอร์ไปแล้ว
นี่
อาในดรอปมีออกไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ด
ในโซมีไหม
สิบเอ็ดสิบเอ็ดใบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกอีกห้าใบในกองครับ ห้าใบในกอง สองหมื่น ขอร้อง
ขอแล้วอะไร
อ๋อนี่คือนี่คือรวมรวมนี่ถูกถูกไหมฮะ
รวมแล้วครับรวมแล้วครับเหลือห้าใบในกอง
ให้ยาให้ยา
ไอ้ยา ไอ้ยา
ขอ
เออ
สามฮิวสามฮิว
อันนี้ที่เดียวที่เดียวหมดเลยฮะ
ทุกตัวคิดเดียวครับ
เดี๋ยวต้องตรงนี้ป่ะ
คิดเดียวครับทุกตัวคิดเดียว ขอหมื่นหนึ่ง คิดนะ
เอ่อเดี๋ยว
โอ้ย
วัดแล้วครับต้องต้องวัดแล้ว
ตัวนี้กันนะครับ
ไอ้การนะ
อ๋อ
ตัวนี้ตัวนี้ตีครับตัวนี้ตี
เดี๋ยวเดี๋ยวกินอะไรเนี่ย
เออคิดอะไรเนี่ยครับ
ยี่สิบแปดนะ
คิดอะไรเนี่ยครับ
กินอะไรเพลินอยู่
แดนตีสองสามครับพีจีนะครับ
อ๋อตกใจ
ฟอนต์ไม่มีไม่มี
ผ่าน
เวส
ตัวเริ่มอะ
อ่าทำอะไรได้
ไอ้เว ปัญหาคือทำอะไรได้
ปัญหาคือเราทำอะไรได้
ยี่สิบสามวัดได้
ออเดอร์ครับ
เฮ้ย
อุ้ยเอาวะ
วะ
ขอละ
แหม
มันจบแล้วล่ะ
จบแล้ว
มันจบ
เป็นไปได้ยังไง
จบแล้วล่ะ
มึงตีมึงตีแวนลูกแบบเลย
เฮ้ยปล่อยให้เขาหน่อย
บัง
ต้องต้องจะขอ
คอไหมวะ บังคับว่ะ
มันไม่ได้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 
ไม่บังคับคอนะ
ไม่บังคับแต่การที่มึงอยู่
ไม่ไอ้นั่นออเดอร์มันบังคับคอจากมือแต่ว่าคอมันลงดอก
อืมที่ผมคิดได้เป็นเคสไหนมากกว่า
ใช่ มันคอแล้วลงดอก
ก่อนเลย
ยี่สิบสามสองคีย์ฮะ
ไม่คุย
หิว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 
อีกไว้หนึ่งไว้
หิวไปดิไปดิ
ไปไป
ขอไปคิดก็ได้
ไป
โอ้
ผ่านนะ
สแตนจัว
เฮ้ยเอาจริงเอาจริง
พี่พี่ชายแบบบนเอาจริง
พี่ชายหมดแล้วจริงพี่ชายหมดแล้วจริง
สี่ศูนย์เลยเหรอ
มันจะเกินไปหรือเปล่า
มือได้อะไรนะครับเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยนี่ไม่โผล่โอเวอร์
ไม่บอกอ๋อโอเคโอเค
ไม่ได้เลย
ไม่ต้องเบรกครับตัวนี้หมดห้าพัน
ไม่เละหรอ
ไม่เละไม่เละ
เล่นทุกปีเนี่ย
ข้างละสองหมื่นครับสองนี้ข้างละสองหมื่น
อันนี้ยี่สิบ
ยี่สิบครับ
ยี่สิบแบรนด์ออกสิบสามหรือ
สิบสามสิบสามครับอันนี้ยี่สิบครับ
ขอละขอละ
เรียบร้อย สิบสามครับ สิบสามครับ
สายการ
เอา
ใช่
ก็อีกที
เดียว
เดี๋ยว
บอส
ยามา
บอส สบายครับบวกหมื่นเป็นสองหมื่น
ยี่สิบแปด
อุ้ยจบเทิร์นครับจบเทิร์น
เฮ้ย
อุ้ยเฮ้ยพี่เกม เลน่าเอาแล้วเอาแล้ว
ได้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 
ได้
ตอนละห้าบาทนะ
ได้งานนี้
นั่นน่ะสิได้
นั่นน่ะสิทำอะไรได้
ได้อะไร
ไม่รู้อ่ะแต่รู้อย่างนึงไม่มีโซ่ด้วยว่ะ
ไม่มีโซ่
ไม่ไม่มันมีวิธี
มีไม่ดี
เฮ้ยมันมีอยู่แต่แม่งกล้าเสี่ยงแบบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเท่ากันว่ะ
แล้วอีกแล้ว
จะได้พีจีแล้วอ่ะโอ้จบแล้ว
ก็จะตีเลนอ่ะตีมันก็พอได้อยู่แต่ว่ามัน
ยี่สิบสามสองคีย์แบนครับ
ไม่คุยเลยเหรอ
ไม่คุยไม่คุยไอ้เหี้ยไม่พีจีชิบหายเหี้ย
เออพีจีขึ้นทุกรอบเลย
แล้วลูกหน้ามี
อ่าไปนั่น
ตีไหน
โห
โอ้
ไม่เกี่ยวถ้าเมื่อกี้ตีข้างได้โอเคอยู่
สิบห้าแวนครับ
ทับสองเลยนะ
ใช่จ้าสอง
เลยเล็ก
ก็คอยตัวนั้นมาแล้วก็อันนี้อีกรอบ
ผ่านนะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
สแตนจัวโคโซน่า โคโซน่าจัว
เฮ้ยฮิวฮิวหน่อย
อย่าเลิกกันเลยอย่าเลิก
ขอฮิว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 
ฮิวหน่อย
skill skill ใครดี
น่าจะออกไปแล้วสอง
skill ใครดีอ่ะ
แวนแวนแวน
หนึ่ง
skill เลียครับเลียตัวเอง
เรียก
ยิงหนึ่ง
ยิงหนึ่ง
ไอ้โกงจังวะ ไม่ลงจริงอ่ะ
สามใบอีกใบเดียว อีกใบเดียว
ไอเดียวนะ
skill นี้ครับ counter blast สองครับบวกไปสองหมื่นครับ
ไม่ให้เขาเลย
ไม่ต้องเป๋ครับตัวนี้รวมหัวครับ
ไม่ให้เขาเลยเหรอ
บ้านหนึ่ง
ยูจีนปิดยูจีนปิด
ไอ้เหี้ยเชื่อโอเวอร์
ยูจีนปิด
ยี่สิบสามครับ ยี่สิบสามคีย์เดียว
รับแล้วตายยูจีน
บอดบอด
หิวมาหิว
ฮิว
ไอ้เหี้ยไม่
ตายยูจีนตายยูจีน
ยูจีนแชมป์ไอ้เหี้ย